กินแล้วนี่ หูยใสสวย ใสดีเลยครับ เหยื่อลงน้ำเอง เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอดเลยปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาหมอกับปลาสลิดครับ นี่ ใช้เบ็ดเบอร์เล็กนะวันนี้เพราะว่าจะตกปลาสลิดด้วยครับ นี่อะครับมันหมูเป็นมันเปลวนะมันนิ่มๆต้ม โอ้โหหลุด ลงไม่กินเลย นู่นก็เริ่มลอยแล้วนู่น อุ้ยตัวเบลอเลยตัวแรกมาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับตัวแรกยังใหญ่ โอ้โหเต็มฝ่ามือ ตรงนี้สิใหญ่ โอ้โห หลุดดูดิ้นอยู่ข้างบนนี่ ปลาหมอ อุ้ย นึกว่าปลาสลิดครับปลาหมอ ถูกเยอะน่ะ โอ้โหหลุดไอลิด ดูด อุ้ยโดนแล้วครับ วัดลำบากหน่อยนะครับติดต้นมะพร้าว กินแล้วนะ อุ้ย ปลาหมอครับ นี่มันหมูเหยื่อ ปลาหมอ ตัวดำปิดเลย ไปแล้ว ไปนิ่มๆ ไปแล้ว อุ้ย ปลาหมอ นี่ครับ กินแล้วอุ้ย เหยื่อยังไม่ถึงทันถึงพื้นเลยครับ ไอหมออีกแล้ว กินแล้วนี่ หูยใสสวย ใสดีเลยครับ เหยื่อลงน้ำเอง กินแล้วอุ้ยมาอีกแล้วใสสวยอีกแล้ว ปลาหมอครับ ปลาอะไรดึง ปลาซิว โอ้ไม่ใช่ปลาซิวลูกปลาช่อนนี่ ปล่อยไป กินแล้ว นี่เห็นขึ้นบับครับ นี่ปลาหมอหนึ่งตัว ครับมาดูผลงานวันนี้ครับตกปลาหมอปลาสลิดได้กินอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวเลยได้ปลาสลิด2ตัวตัวนี้ตัวเบ้อเร่อเลย อย่างใหญ่เลย นี่แล้วก็ปลาหมอสลิด2ตัว ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ